มุฑิตาจิตศิษย์ป๋าแตแด่ครูฉัน ผู้รังสรรค์สอดสั่งหวังเกิดผล ยกวิญญาณด้านจิตใจหัวใจคน จากวังวนหลุดพ้นอวิชชา ศิษย์สำนึกตึกตรองไต่ในคำสอน ศิษย์สังวรคำสอนครูคู่ใจหนา สอนเรียนรู้สู้ชีวิตวิทยา ใช้ปัญญาเบิกทางอย่างพอดี ศิษย์จดจำถ้อยคำครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ สั่งสอนศิษย์ให้รู้จักรักศักดิ์ศรี รู้จักงานการเอื้อนเอ่ยเผยวจี ถ้อยวาทีพริ้งไพเราะสนอกัน จักจดจำคำสอนดีมีความหมาย จนชีพวายมิคลายไปให้แปรผัน พระคุณครูผู้หวังดีมีอนันต์ ชั่วชีวันไม่ลืมครูผู้สอนใจ ศิษย์ร้อยรสบทกลอนสุนทรวะ เนื่องในงานการเกษียณเปลี่ยนสมัย มุฑิตาครูอาจารย์การตามวัย ครูจักได้พักผ่อนหย่อนกายา ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงศ์วงอินทรา น้อมพรมาแด่ป่าแต่ตราบนิรันดร์
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ก็สมัยเรียนอยู่ก็ยังเป็นพระอยู่ครับท่านอาจารย์ภาณุวัฒน์กับอาจารย์วรินทร์นี่กัดจนจีวรบิดไปไปเยอะ
ก็ต้องบอกว่าลูกศิษย์อาจารย์ภาณุวัฒน์อาจารย์นรินทร์อาจารย์ทักเนี่ยนะฮะ
ผมเป็นศิษย์เก่าของมมลวังน้อยรุ่นน้องของท่านอาจารย์
ฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ทักทุกที ชีวิตของ คนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ
ที่ผมจบได้เป็นทุนเป็นทุนทุกวันนี้ถ้าไปเป็น instructor ให้ครับ
และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี
แล้วก็ตอนนี้ก็ มีความยินดีนะคะ ที่ว่าได้มามีโอกาส
ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที
ได้เจอกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเรา
อาจารย์ก็จะคอยกระเตงไปด้วย ไปเชียงใหม่ก็ไปด้วย
เธอเติมเต็มสิ่งดี
เรียนกับอาจารย์ก็เหมือน พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกคนก็คงจะได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
ให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
แค่ ส่งข้อมูลให้กับพี่การแล้วก็อาจารย์บอกว่าเอ้ยมาเลยมาเลย
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
ทางนี้เลยแบบกำลังประชุมอยู่ บอกว่าอาจารย์รับเป็นนิสิตแล้วดีใจมากเลยค่ะวันนั้นยิ้มทั้งวันนะคะ
นี้มานานเท่านานสักเพียงไหน
ขอให้อาจารย์แตและครอบครัว
เธอจะมีฉัน
ประสบความสุข
มีกัน
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์
พบเธอยังได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็ม
อยากฝากพวกเราทุกคนนะครับว่า
ให้ทุก
ขอให้รักกัน นะครับ
กลายเป็นวันที่มีความหมาย
รักกันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง เมตตากัน
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
นะครับ แล้วก็คงความเป็น นักปฏิบัติการที่เป็นนักวิชาการ นะฮะแล้วในส่วนที่เป็น
เธอจะมีฉัน
เป็นคนที่ผู้ปั้นคน
มีกันตลอดไป
ปั้นลูกศิษย์เราต่อไปเนี่ย
ยิ่งพบเธอยิ่งได้
นะครับ ให้อ่านคนให้ออก
รักเธอหมดใจ
บอกคนให้ได้ แล้วนำคนให้เป็น นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณ
กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
สามสองหนึ่ง
รักเธอหมดใจ